เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถ สวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ 59,999 บาทนะครับ Honda Jazz ราคานี้โคตรถูกครับแทบจะหาไม่ได้อีกแล้ว เครื่องเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นเกียร์ออโต้ด้วย เล่มเอกสารครบ ราคานี้ครับสุดคุ้มครับไปขับเที่ยวขับโชว์สบาย 50,000 กว่าบาทนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้ารถสวยราคาเบาๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย มาดูภายในกันต่อครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ามีเครื่องเล่นเสียงด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เบาะหนัง อาจจะมีแตกลายงาบ้างแต่ไม่ถึงกับขาดนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังโอเคยังสวย กระจกไฟฟ้าสี่บานห้องเครื่องเดิมๆเครื่อง VTEC แล้วนะครับคันนี้คันหน้าบางๆเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีซ่อมสีเลขเพจต่างๆอยู่ครบ เล่มเอกสารครบเกียร์ออโต้แอร์เย็น โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้นะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ